คำเตือน รายการนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและมีเนื้อหาตรงไปตรงมา ผู้ชมควรตั้งสติให้ดีและใช้วิจารณญาณในการรับชม
พี่เดหาของเล่นให้หลานอยู่แล้วพี่มีของเล่นจะมานำเสนอพี่วะหลานพี่ต้องชอบแน่นอน
ลำบาก ยึดเคขนาดนั้นเลย
เห็นพี่นั่งหาอยู่นานแล้ว
เอามาดูดิของมึงเนี่ยมันคืออะไรครับ
มันคือ
ปีใหม่แล้วเนี่ยยังไม่มีของให้หลานเลย โอ้โหของเล่นเดี๋ยวนี้ก็มีแต่เดิมๆซื้อเพย์ห้าให้ก็ไม่มีตังค์อีก โอ้ แย่แย่แย่
ปิ้ง
ของเล่นเด็กสมัยนี้โอ้โห หายากจริงๆหลานกูมีทั้งผู้หญิงผู้ชายอีก โอ้
พี่เดหาของเล่นให้หลานอยู่แล้วพี่
ลำบาก ลำบากจริงๆเอออันนี้น่าสนใจดีเว้ย
พี่เดหาของเล่นอยู่ละ พี่เด
ไม่แพงด้วย
พี่เด
เออกูไม่สนใจมึงก็เรียกจังเลย
เอามาช่วยไง
กูเบื่อมึงจะตายแล้วเนี่ยจะมาช่วยไอ้เหี้ยอะไรกูอีก
ช่วยหาของเล่นให้พี่ไง
กูเรียกร้องมึงยัง
ยังผมนำเสนอ
เออ มึงช่วยห่างกูสักวันนะกูขอวันเดียวได้ไหมสักวันหนึ่งอะ
ไม่ได้อะพี่
มาหากูทุกคลิปคนอื่นไม่มีแล้วใช่ไหมเนี่ยหมดแล้ว
มีผมนี่แหละ
อ่ะวันนี้มีอะไร
มีของเล่นจะมานำเสนอพี่วะหลานพี่ต้องชอบแน่นอน
ยึดเคขนาดนั้นเลยมึงรู้ยังไงว่าหลานกูเป็นยังไงนิสัยใจคอผู้หญิงผู้ชาย
ไม่รู้พี่ผมหามาก่อน
สบายแล้วไม่เอา
ถือว่าช่วยพี่ปีใหม่ไงเห็นพี่นั่งหาอยู่นานแล้ว
ช่วย
ใช่
ช่วยหาหรือช่วยเป็นภาระ
ช่วยหา
เหรอ
ใช่
มาเอามาดูดิของมึงเนี่ย
แป๊บหนึ่งพี่ ปิ้ง
หืม ไอ้กล่องเฮียนี่อีกละสักวันหนึ่งนะกูจะขโมยมันไปเผา
เป็นอะไรเผาก็ซื้อไป
นะเรื่องมึงอะ มันคืออะไรครับ
มันคือ รถมหัศจรรย์ต้านแรงโน้มถ่วงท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 วง้
โอ ยิดแค่
มาพี่เรามาดูข้างในกล่องกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง แกะออกมาปุ๊บ สิ่งแรกที่ต้องเจอเลยพลาสติก
ก็มึงทำอย่างเงี้ยมึงจะให้กูมาสนใจของมึงแนะนำแต่ละอย่าง
นี่กระดาษพี่กระดาษ
แนะนำพลาสติกแนะนำกระดาษ
คู่มือคู่มือก่อนคู่มือก่อนไง นี่ตัวรถ
อืม
นี่ตัวรถครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้
เนี่ยนะรถของเล่นมึง
ใช่
โอ้ ทำไมสภาพมันดูก๊อกแก๊กจังวะ
เดี๋ยวพี่ก็รู้ว่ามันเด็ดยังไง
เหรอ
ใช่ตอนนี้รีโมทพี่ รีโมทนี่ นี่สายชาร์จ สายชาร์จรถมีแบตเตอรี่ในตัว
อ่ะ
รีโมทนี่จะใช้ ถ่าน สาม เอ สามก้อน
อืมแค่นี้
ใช่แล้วที่สำคัญเลยพี่
ครับ
รถเนี่ยนำเข้าจากต่างประเทศ
ประเทศอะไร
ประเทศจีน
ของมึงอีกละ แล้วมันจะดีอีกแล้วใช่ไหม
มันจะดีพี่
แน่นะ
ใช่แล้วพี่เชื่อไหมว่ารถนี้มันไต่กำแพงได้
แต่กำแพงได้
ใช่ไม่ใช่รถธรรมดา
แล้วมันติดเนี่ยนะ
ใช่
เหรอ
ใช่ก็ชื่อมันบอกว่าต้านแรงโน้มถ่วง
เหรอ
ใช่
มันก็ยังตกอยู่เลย
ยังไงยังยังไม่ถึงคิวมัน
อ๋อเหรอ เหรอ
อยากไปดูหรือยังว่ามันไต่กำแพงไงพี่
เออ
ไป
นี่สภาพแบบ
ไป
ไป
บังคับธรรมดาโลกไม่จำพบกับรถมหัศจรรย์ต้านแรงโน้มถ่วงที่จะพาคุณไต่ฝ้าไต่เพดานกำแพงยังเมามันไม่เกรงใจหน้าอินนะผมที่ไหน เบาจัดแรงจริงดิฟกระจาย ระยะควบคุมสัญญาณยาวไกลร่วมๆ ยี่สิบ เมตรเกาะติดเหนียวแน่นหนึบ ยิ่งกว่าจิ้งจกตุ๊กแกก็รถกูนี่แหละใช่เลย ของดีเล่นสนุกขนาดนี้คันไม้คันมือแบบนี้ต้องหามาโดน
มาพี่
ครับ
มาถึงวิธีการเล่นรถกันละ
อืม
รถบังคับ
ครับ
อันดับแรก
ครับผม
เปิดสวิตช์ที่รถก่อนปึ๊กหนึ่งทีมีไฟ แล้วก็มาถึงที่รีโมทรีโมทจะมีสามปุ่มตรงนี้
อืม อืม
O A B
อืม
นี่สวิตช์ A
ว่าทำอะไร
มีไว้เปิด
อ่ะ
สวิตช์ B
อืม
มีไว้ปิด
อืมแล้วโออ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่มันเลื่อนไปไม่ได้โอ้ อ่ะต่อไปมาถึง L และ R นี่พี่กดได้กึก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 
อืม เอาไว้ทำอะไร
ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันพี่มีไว้เท่ๆ
กูว่าแล้ว
ประดับรีโมทเนี่ย
กูจะฟังเสียงกดแล้วอืม
ต่อไปเลื่อนไปข้างหน้า
ใช้ได้ใช่ไหมเดินข้างหน้าเนี่ย
ใช้ได้เลื่อนไปข้างหน้า
ถอยหลังได้ไหม
ปึ๊บนี่ถอยหลัง
เออก็ยังชั่ว
อ่ะขวา
ทางซ้าย
<laughs> นี่ซ้ายซ้าย
โอ้ ยเฮ้ยมันอยู่ที่ของอยู่ที่มึงเนี่ยกูเริ่มสงสัยแล้วเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวที่ผมเลยอันนี้ขวา
เออ
อ่ะซ้ายอีกทีวีพูดผิดอ่า
เออเสาร์นี้มาทำอะไร
เสารับสัญญาณรีโมท
เอาต่อดิ
ที่มันไม่เหมือนกับรถธรรมดาไงมันจะ
มันไม่เหมือนหรอกว่ามันห่วยกว่าอยู่แล้วล่ะดูสภาพแล้ว
มันมีโหมดพิเศษ
โหมดพิเศษ
ใช่พี่ดูตรงตูดมันเห็นไหมตรงตูดจะมีสวิตช์
มันให้ใครดู
ให้กล้องดูก่อน
อ่าอ่าอ่า
แล้วพี่ค่อยดูทีหลังนะให้คนดูดูก่อนนะ
อ่าครับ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 
อ่ะอันนี้คือ off ใช่ไหมครับอันนี้คือโหมด for
อืม
อันนี้คือโหมด war
แค่เสียง
อ่าพี่ดูอ่ะ
โคตรดุอ่ะ
ให้พี่ดู off
อืม
for
อ่า
war
เย็ดแค่เสียงอย่างเฟี้ยว
เมื่อกี้มันเราเมื่อกี้เราดูโหมดปกติไปแล้วใช่ไหม
ตังผมอย่างนี้เลยนะ
อืมนึกว่าฟาสเก้า
วอไอ้สัส
เราจะมาดูโหมดพิเศษกันผมพาไปดู
สถานทิตบทพิเศษให้กูดู
ใช่
อ๋อพิเศษแน่นะ
พิเศษ
อ่าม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 า
พี่เห็นได้หมดว้าว
เออมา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 
ผมฝากไว้ก่อน
อืม
ผมจะโชว์ให้ดูโหมดพิเศษเป็นไง
อืม
ดูนะพี่
อืม ชิคเก้
เดี๋ยวผมขยับ
มันอยู่ได้ไงวะอ่ะเอ้ยเจ้าอย่างสไปเดอร์แมนไอ้สัตว์
เอ๊ะ เนี่ย ไม่ไงโอ้นึกว่าคัดเกียร์
เออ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 
แม่ มันติดกับผนังได้ไงพี่รู้ไหม
ไม่รู้
มันใช้เหมือนกันกับเครื่องดูดฝุ่นแต่
เออ
มันมีกระดาษตรงนี้ กระดาษตรงนี้
ใกล้ไปใกล้ไปไม่
ให้กล้องดู
อ๋อ
กระดาษตรงนี้ ทำงานก่อนทำงานก่อน
เออครับครับ
กระดาษตรงนี้เห็นไหมพี่
นี่มึงด่าหมดแล้วนะ
ไม่ใช่เลย
อ่ะอ่ะอ่ะ
กระดาษกระดาษตรงนี้มันจะดูดให้เข้ากับพื้นผิวอันนี้มันเป็นแรงดูดที่พี่เห็นตรงนี้ไหมอ่ะเปิดปุ๊บเนี่ยดูดมันจะดูดพี่เอามือมาแตะดู
อืม อืม
อ่าเห็นไหม ตรงนี้มันจะดูดอ่า
อ่ะอ่ะ
พอมันแนบกับพื้นปุ๊บมันจะดูดกระดาษให้แนบกับพื้น
อ๋อ
อ่ามันก็เลยอยู่
อืมอืมอืม
อ่า
แล้วมันเกาะอะไรได้บ้าง
ได้ทุกสภาพพื้นผิว
เอเค เกาะพุงได้ไหม
พุงผมไม่เรียบมีซิกแพค
กำแพงอ่ะ
กำแพงได้
ลองเกาะกำแพงกูดูดิ แอร์ดิของแอร์ดิ
เอ้ยแอร์มันเป่าพี่ไม่ได้
ทำไมเป่าไง
แอร์มันลมมันออกไง
มาคุยเองมาคุยเอง
สูงสูง
เออได้มันก็ได้อยู่นะแต่มันชันๆหน่อย
มันไม่เรียบไงมันนูนๆได้หลังคาได้
เออ หลังคา
Many, many minutes later.
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขยับขยับขยับ ไง
ไอ้ชอบชอบชอบ
สไปเดอร์แมน
ไอ้สัตว์คนเฟี้ยวอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย ติดกล้องไว้นะถ้าเสียงเงียบๆติดกล้องไว้นะมึงน่าสวยเลย
มันไม่เงียบ
โอ้โห
อะไรพี่เล่นให้หนำใจเลย
ได้ไหม เลยกล้องไหม เฮ้ยเฮ้ยหนุกว่ะเอออย่างนี้ดิวะเออโอ้
อ่า
ไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยวเลย ไงเป็นไงดิฟดิฟดอนโทเลโต้ไอ้เหี้ย
ยอด
เอ้ยเออ อย่างนี้ดิ
พี่ แป๊บแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงจับจับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
อะไร ทำไมกำลังเพลินเลย
จับไว้ก่อน
อืม
แบตแบตแบตจะหมดแล้ว
จับนี่
โอ้พี่ก็ปั่นอยู่งั้นจะจับไง
โทษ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 
โอ้โอ้โอ้ พังพัง พัง
มึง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 หลายทีแล้วมึงจะฆ่ากูหลายทีแล้วตั้งแต่หมูกระทะแล้ว
เป็น
เอาอะไรมาตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
ที่ ที่บอกให้ปิดคือ
อ่ะ
แบตในตัวรถเนี่ยพอชาร์จเสร็จแล้วสามนาทีใช่ไหม
อืม อืม
มันจะใช้งานได้ ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้น
เล่นในห้าสิบนาที
ใช่
ห้าถึงสิบหรือห้าสิบนาที
ห้าถึงสิบ นาที
โอ้นี่คือจะหมดละ
ใช่
เอามึงก็ไปสนามใหญ่ๆนี่แปะเล่นหน่อยดิ
แป๊บหนึ่งพี่อีกอีกอย่างหนึ่งผมขออีกอย่างหนึ่งคือระยะสัญญาณรีโมทกับตัวรถนี่ห่างได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตร
โอ้ยมีปัญหาเราเล่นกันไม่ขนาดนั้นแล้ว
โอเคนะพี่ อ่ะเอาให้หนำใจ
อ่ะ
เอ้ยไม่พังมาตรงเมื่อกี้
เฮ้ยทนเหมือนกันนะเห็นสภาพมันอย่างเงี้ย
นะ
ตกสูงกันเมื่อกี้
โอ้ยดิฟดิฟดิฟ
โอ้โห
โอ้โหเป็นไง
ไอ้เงี้ยดอนโทเรโต้ต้องล็อกขอชีวิตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจะดิฟนะ อื้อหือ โอ้ สัตว์โคตรเฟี้ยว
นุกยัง
เอาเอา
เอาขึ้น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 
ยังอีกยังไม่หยิบมันอีก
เอาผมเลย อ่ะตรงกลางเลย
ไอ้เฮียเอออย่างนี้หลานกูชอบ น่าจะสนุกอะแต่แปะหลังคานี่ว่ามันสุดละแต่ลำบากหน่อย
ผมเตี้ย
พอแล้วพอแล้ว ไป
สรุปแล้ว
เอาไป ครับเรามาถึงขั้นตอนสรุปของเจ้ารถของเล่นนี้นะฮะชื่อ
รถมหัศจรรย์ต้านแรงโน้มถ่วง
เฮียนึกว่าลืมอีกราคาเท่าไหร่ครับ
ราคา สี่ร้อยห้าสิบบาทไทย
หกสี่ร้อยสิบเลยเหรอ
ใช่ครับ
ดูจากสภาพอันนี้นึกว่าเก้าเก้า
มันก็ทนอยู่
แล้วก็คุณสมบัติมันเพิ่มไปสักร้อยหนึ่งอย่างนี้คิดในใจนะ
อ่าครับพี่
ร้อยเก้าเก้าสองร้อยแล้ววะเท่ารถตาเพชร นี่สี่ร้อยห้าสิบเลยเหรอ
ใช่มีแบตให้
แพงเอาเรื่องนะข้อดีนี้คือไว้ก่อนเลยฮะเอาข้อเสียก่อนเลยข้อเสียนี่คือสภาพมันด็อกแดกมากฮะไม่มีความแข็งแรงแต่แต่ว่ามันก็ทนพอสมควรนะตกจากที่สูงอ่ะแต่ไม่รู้ว่าตกได้กี่ครั้งนะมันจะพังเนี่ยแต่ว่าความแข็งแรงดูดิเนี่ย อือหือ
อืมพลาสติกบาง
ได้ยินไหม
เฮ้ยพี่
จะแตกไปแล้วเนี่ยล้อก็ เหมือนล้อแบบเอ้ย
<laughs> ล้อปลอม ใช่
ล้อปลอมด้วยเหรอโอ้โหสุดยอด
ใช่ นี่ล้อจริง
ไหนล้อจริง สองล้อเนี่ยนะ
ใช่มีสองล้อ
ไอ้ที่หมุนๆก็คือสองล้อเนี่ย
ใช่
สมเป็นเพื่อนบ้านอีกแล้วนี่คือใช้ได้แค่กี่ปุ่มนะ
นี่มีแค่นี้แหละขึ้นลงซ้ายขวา
บนล่างซ้ายขวาหมุนๆแล้วก็เปิดปิดเปิดโหมดไอวอวอวอเปิดตรงนี้
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้คือเปิดกับปิด
เปิดเปิดกระปิดใช่แต่แต่ก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีใส่ถ่านก็แดงขึ้นมาพร้อมใช้เลย
ข้อเสียเยอะเลยเนี่ยพูดไม่ถูกเลยความคงทนใช้ได้อ่าความคงทนใช้ได้ความแข็งแรงไม่รู้ว่ามันจะแข็งแรงได้สักเท่าไหร่แต่ที่กับตามือจับนี่นะฮะคือแบบโหไม่มีความแข็งแรงเลยแบตชาร์จ
สามสิบนาที
ไอ้ชาร์จไม่นานเล่นโคตรไม่นานเลยเล่นเท่าไหร่นะห้านาที
ห้าถึงสิบนาที
ห้านาทีหมด หมดพอๆอุลตร้าแมนนะฮะคือมาแป๊บเดียวคือตายแล้วอะร่วง สภาพข้อดีฮะอย่างเดียวเลยให้เลยเล่นสนุกสนุกจริงความสามารถของมันนะไอ้แปะหมุนทุกที่เนี่ยเอ้ยสนุกจริงไม่เถียงเลยผมเล่นยังสนุกเลยแต่อย่างอื่นไม่ ดียังไงอีกวะเดี๋ยวหาก่อน ไม่มีมึงเอาข้อดีสักข้อดิอะ
แต่ผมว่า ก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วพี่ของเล่นเล่นแล้วสนุกอ่ะ
แต่มันสี่ร้อยห้าสิบนะมันก็อยู่ที่คนชั่งใจซื้อนะฮะคะแนนผมว่า เอาไปสัก ห้า
กลางๆ
กลางๆเหมาะกับทุกเพศทุกวัยแต่ถามผมก็ไม่ซื้อเหมือนกัน
เอ้า
เอาเฮียอะไรห้านาทีพักห้านาทีพักหลานกูเล่นสักครึ่งชั่วโมงนี่คือต้องรอเอามาอีกไหมของงี้
เอามาอีกเหรอ
กูประชด เออ
เอาละผมสำหรับคลิปรถนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ครับผม ถ้าใครอยากฝากของอะไรมาให้เรารีวิวฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปกันด้วยนะครับผม
อ่าครับ
สำหรับสุดท้ายแล้วพวกเราก็ขอฝากกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่ง
แจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากย้ายพี่
มึงอะไป
ผมอะ
เออ บักห่าทุกคลิปนี่ห่าแต่ละอย่าง